โตโยต้า ยาริส 1.2 สปอร์ต ปี 2023 ราคา 459,000 บาท พร้อมโปรโมชั่นฟรีดาวน์ออกรถ 0 บาท คือตัวเลือกที่คุ้มค่าที่สุดสำหรับรถอีโคคาร์ 5 ประตู ประหยัดสุดๆครับ ด้วยเครื่องยนต์ 1.2 ลิตร ที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันทำได้ดีถึง 23 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ดีไซน์สปอร์ตมาพร้อมไฟหน้า LED โปรเจคเตอร์และกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่ดูโฉบเฉี่ยว ให้ความรู้สึกที่ทันสมัยกว่าเดิม ใช้งานคล่องตัวครับ รถมีขนาดกระทัดรัดขับขี่ง่ายในเมือง และยังคงความอเนกประสงค์ด้วยพื้นที่เก็บสัมภาระที่พับเบาะหลังได้ ความปลอดภัยครบครันครับ ติดตั้งถุงลมนิรภัย 7 ตำแหน่ง และระบบมาตรฐานความปลอดภัยต่างๆ เช่น ABS ครับ VSC HAC ครับ ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันนะครับ มีมาให้ครบทุกรุ่นย่อยนะครับ ถ้าคุณกำลังมองหารถคันแรก รถใช้ในชีวิตประจำวันครับ หรือรถที่ดูแลง่าย ซ่อมบำรุงไม่แพง และได้ราคาที่พร้อมโปรสุดคุ้ม ยาริส 1.2 สปอร์ต ปี 2023 คันนี้ตอบโจทย์แน่นอน สวัสดีครับ พบกับพี่โชกุนอีกแล้วนะครับ ที่ปรึกษาการขายของบริษัทเพชรยนต์นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่สาขาเสรีไทย 95 นะครับ วันนี้มีรถอีโคคาร์นะครับเข้าใหม่มาแนะนำอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้เป็นรถบ้านใช้งานมือเดียวด้วยนะครับ เป็น โตโยต้า ยาริส ครับ New 1.2 สปอร์ต ปี 2023 ครับ ราคา 459,000 บาทนะครับ คันนี้เครดิตดีนะ จัดเต็มฟรีดาวน์ออกรถ0บาทได้เลยนะครับ ส่วนรายละเอียดตัวรถจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ คันนี้นะได้เป็นไฟหน้านะโปรเจคเตอร์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมไฟส่องสว่างตอนกลางวันนะครับ เป็น daytime running light นะ เป็นไฟ light guiding ข้างหน้านะครับ ในส่วนของกระจังหน้าครับ เป็นหน้าปลาฉลามหัวค้อนเรียบร้อยแล้วนะครับ หรือที่เขาเรียกกันว่าหน้า hammerhead นะครับ เห็นไหมครับ โคมไฟเงาฉ่ำแบบนี้เลยนะครับ ร่องรอยการแตกร้าวของโคมไฟนั้นไม่มีให้เห็นเลยนะครับ คันนี้เป็นรถบ้านสภาพใช้งานมือเดียวนะครับ และคันนี้ได้ล้อเป็นใบพัดปัดเงาแบบ two-tone นะ คันนี้ได้ล้อขอบ 15 นะเดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับ คมสันตัวรถนะ กระจังหน้าด้านข้างนะครับ ไม่มีร่องรอยการชนหนักเลยนะครับ โช้คด้านในครับ ไม่มีรอยแตกร้าวและไม่มีรอยน้ำมันรั่วซึมออกจากโช้คนะครับ คันนี้ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ กระจกมองข้างนะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถสวยๆแบบนี้เลยนะครับ บานนี้นะครับ กระจกด้านข้างไม่มีการเปลี่ยนกระจกมานะครับ เป็นโลโก้โตโยต้าเดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับ ภายในได้เป็นเบาะผ้านะ เรียบตึงแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของปีกเบาะนั้นไม่มีขาดเย็บเก็บงานเลยนะครับ เบาะสะอาดสะอ้านนะครับ ใหม่หมดจดแบบนี้เลยนะครับ ร่องรอยการใช้งานค่อนข้างน้อยมากเลยทีเดียวนะครับ และถัดมาในส่วนของเสา A ด้านหน้าครับ น็อตไม่มีการ แกะขยับไม่มีการขันขยับเลยนะครับแผงประตูฝั่งนี้ครับสีดำสะอาดสะอ้านแบบนี้เลยนะครับซีลประตูนะครับไม่มีร่องรอยการชนหนักพลิกคว่ำเลยนะครับฝั่งนี้ไม่มีรอยการทำสีเลยนะครับใช้งานได้ปกตินะคันนี้เป็นรถบ้านใช้งานมือเดียวครับสภาพใหม่กริบแบบนี้เลยนะครับเสาบีครับน็อตไม่มีการแกะขยับเลยนะครับทุกจุดเลยนะครับรวมถึงกลอนล็อกต่างๆเองนะครับก็ไม่มีการแกะขยับเช่นกันนะครับแผ่นเพจต่างๆครับอยู่เดิมสนิทแบบนี้เลยนะครับจากโรงงานไม่มีการปรับปรุงโครงสร้างไม่มีการตัดต่อตัวถังเลยนะครับบานกระจกฝั่งนี้เป็นโลโก้โตโยต้าเดิมสนิทจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับคันนี้การันตีได้เลยนะครับสภาพน้องๆป้ายแดงเลยนะครับ อันนี้คุณประหยัดเงินไปกว่าเกือบ 300,000 บาทเลยนะครับเห็นไหมครับคันนี้นะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับเบาะหลังนะสะอาดสะอ้านแบบนี้นะครับแล้วก็หมอนรองศีรษะนั้นแยกอิสระเรียบร้อยแล้วทั้ง3จุดเลยนะครับรวมถึงสอยในส่วนของคานประตูเสาบีแบบนี้ครับน็อตไม่มีการแกะขยับเช่นกันนะครับแผงประตูด้านข้างสะอาดหมดจดไร้ริ้วรอยแบบนี้เลยนะครับซีลประตูฝั่งนี้นะครับเดิมสนิทแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมในส่วนของการทำสีการทำในส่วนของแผงประตูฝั่งนี้นั้นไม่มีให้เห็นเลยนะครับอันนี้สวยๆแบบนี้เลยนะครับน็อตกรล็อกฝั่งนี้นะครับไม่มีการแกะขยับเลยนะครับได้เดิมสนิทแบบนี้ทุกจุดเลยเห็นไหมครับว่าปีกเบาะนั้นไม่มีขาดเย็บเก็บงานให้เห็นเลยแม้แต่จุดเดียวนะครับล้อด้านหลังครับไม่มีการเบียดฟุตบาทนะได้ล้อสวยๆแบบนี้เลยนะครับจากเจ้าของมือเดียวนะรัดด้วยยางดันลอปปีใหม่ด้วยนะครับคันนี้นะโช้คด้านในใช้งานได้ปกติครับไม่มีร่องรอยการแตกร้าวไม่มีการรั่วซึมของน้ำมันโช้คนะครับคันนี้ใช้งานได้ปกติเลยนะครับโคมไฟด้านหลังเป็นไฟแบบ LED นะไม่มีร่องรอยการแตกร้าวเลยนะครับเส้นไล่ฝ้าด้านหลังครับเป็นบานกระจกเดิมแบบนี้เลยไม่ได้มีการเปลี่ยนบานกระจกหลังมานะครับคันนี้รับประกันเลยนะครับไม่มีการพลิกคว่ำชนหนักนะจากทางด้านหลังนะครับคันนี้ได้รถเดิมสนิทนะครับจากโรงงานนะและเจ้าของใช้งานค่อนข้างถนอมมากเลยนะครับสำหรับคันนี้นะพี่โชกุนบอกเลยว่าใครได้ไปครับ จบเลยนะคันนี้นะซื้อไปใช้งานอย่างเดียวนะครับแค่เปลี่ยนถ่ายของเหลวตามปกตินะครับตามระยะเวลาการใช้งานนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านในครับรถตรงนี้นะครับโครงสร้างตัวถังนะเดิมสนิทแบบนี้เลยนะครับไม่มีร่องรอยของการปรับปรุงโครงสร้างเลยนะครับเห็นไหมครับชัดเจนนะตรงนี้ เห็นไหมครับแล้วก็ในส่วนของด้านในเห็นไหมครับ ไม่มีร่องรอยการจมน้ำเลยนะครับเปิดมานะครับใหม่เอี่ยมกริบแบบนี้เลยนะครับโครงสร้างด้านหลังสมบูรณ์แบบแบบนี้เลยนะครับชัดเจนนะทุกจุดเลยนะครับน็อตด้านหลังครับรวมถึงร่องระบายน้ำนั้นไม่มีการขันขยับเลยนะครับเห็นไหมครับโครงสร้างอยู่เดิมๆสนิทแบบนี้เลยนะครับน็อตยึดฝาท้ายด้านหลังแบบนี้เลยนะครับไม่มีการแกะขยับเลยสักจุดเดียวสักตัวเดียวเลยนะครับเห็นไหมครับซีลชายฝากระโปรงด้านหลังแบบนี้สวยๆแบบนี้เลยนะครับไฟได้เป็นของไทยโคอิโตะเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับอันนี้สวยๆเลยนะครับซีลชายฝากระโปรงด้านหลังนะครับรูกลมคมกริบ เลยนะครับอันนี้นะรูระบายน้ำนะครับในจุดต่างๆนั้นนะครับสามารถตรวจสอบได้เลยนะครับรถไม่มีการชนหนักไม่มีการพลิกคว่ำนะอันนี้ชัดเจนนะครับอยู่เดิมๆสนิทแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนน็อตยึดฝากระโปรงนะด้านหลังเป็นแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมครับว่าร่องระบายน้ำต่างๆนะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับทุกสิ่งอย่างนะครับได้เดิมสนิทจากโรงงานจริงๆนะครับเห็นไหมครับ อันนี้พี่โชกุนถ่ายให้เห็นนะครับเหมือนกับทางคุณผู้ชมนั้นมาดูกับตาเลยนะครับให้ทางพี่ๆนะมาเห็น ชัดเจนแบบนี้เลยนะครับถ้าอยากดูนะรถคันนี้ครับผมอยู่ที่สาขาเสรีไทย 95 นะครับแวะเวียนเข้ามาคุยนะเข้ามาชมรถกันก่อนได้นะครับใครติดปัญหาเรื่องไฟแนนซ์ครับเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับเราค่อยแก้เคสกันไปได้นะครับตรงนี้เนาะอาชีพพ่อค้าแม่ค้าครับอายุงานพนักงานอายุงาน6เดือนนะครับสามารถจัดได้เลยนะครับถ้าใครทำอาชีพเกษตรกรครับขอแค่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะมีเล่มเขียวครับมาจัดกันได้เลยนะครับมาปรึกษาเรื่องปัญหาไฟแนนซ์ได้นะครับ ในส่วนของกระจกบานนี้เป็นกระจกเดิมๆนะครับสนิทจากโรงงานเลยนะครับ ในส่วนของซอกประตูเสาบีด้านหน้านะครับน็อตไม่มีการแกะขยับเช่นกันเลยนะครับแผงประตูด้านข้างนะครับ ตลอดแนวเลยนะครับร่องรอยการ พลิกคว่ำการชนหนักนั้นไม่มีเลยนะครับไม่มีการทำสีนะสีเดิมแห้งสนิทแบบนี้ทุกจุดเลยนะครับพี่โชกุนนั้นถ่ายให้พี่ๆเห็นแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมครับสปอตเป็นอาร์คคมกริบทุกจุดนะในส่วนของคมสันตัวรถนะสวยๆแบบนี้เลยนะครับร่องรอยการทำสีนั้นไม่มีเลยเห็นไหมครับว่าสีเดิมแห้งสนิทคันนี้เป็นสีลูไซส์ด้วยนะเป็นสีเงาๆนะครับมีเกล็ดเพชรในเนื้อสีด้วยนะครับนี่ถือว่าฉ่ำเลยนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับเบาะหลังเรียบตึงแบบนี้เลยเด้งๆฟูๆแบบนี้เลยนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะใครสนใจนะทักหาพี่โชกุนได้เลยนะครับตามช่องทางนะด้านหน้าช่องนี้ได้เลยนะครับ ใครอยู่ต่างจังหวัดนะผมมีไฟแนนซ์ส่งไปเซ็นให้ที่ต่างจังหวัดด้วยนะครับเห็นไหมเรามาดูกระจกด้านหน้ากันแบบนี้ part เดิมจากโรงงานครับโตโยต้านะครับ อันนี้ถือว่าเดิมสนิทเลยนะครับ แผงประตูทั้ง4บานนะครับไม่มีการทำสีเลยสักจุดเดียวนะครับซอกประตูด้านหน้าครับน็อตยึดฝาประตูแบบนี้เลยนะครับไม่มีการแกะขยับเลยนะครับสักจุดเดียวนะครับซีลประตูฝั่งนี้เช่นกันครับเดิมสนิทแบบนี้ปั๊มเดิมพิมพ์เดิมนะครับขึ้นรูปจากโรงงานแบบนี้ครับได้เดิมสนิทแบบนี้เลยนะครับไม่ต้องกังวลนะซื้อไปไม่ต้องไปซ่อมแล้วครับซื้อไปใช้งานได้เลยนะครับยาวๆเลยนะครับคันนี้นะเห็นไหม ในส่วนของเสาบีครับน็อตไม่มีการแกะขยับเลยนะครับเดิมสนิทแบบนี้เลยนะครับหัวนน็อตนะครับข้างบนและข้างล่างครับไม่มีการ แกะขยับเลยนะครับสักจุดเดียวนะคันนี้ได้เดิมสนิทเลยนะครับ แล้วก็ด้านในนะด้านหน้าได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเรียบร้อยแล้วนะครับปรับเพิ่มลดเสียงนะครับได้เดิมสนิทจากโรงงานแบบนี้เลย นะครับเห็นไหมครับ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับหน้าจอเข็มเรือนไมล์เป็นแบบอนาล็อกนะใช้งานง่ายนะครับหน้าจอทัชสกรีนได้ทัชสกรีนเดิมจากโรงงานด้วยนะครับคันนี้ ความแรงคันนี้นะได้อยู่ที่ 92 แรงม้าเลยนะครับผมบอกเลยว่าสุดๆเลยนะแล้วเกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้แบบ CVT เรียบร้อยนะครับเป็นแบบ shift lock ด้วยนะครับพร้อม shift lock เลยนะครับถุงลมนิรภัย7ตำแหน่งคู่หน้าเลยนะครับคันนี้ระบบเบรก ABS มีมาให้เรียบร้อยแล้วครับ ควบคุมการทรงตัวระบบตรงนี้ Toyota Safety Sense นั้นจัดให้เต็มอยู่แล้วนะครับระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันคันนี้ก็มีให้นะครับสำหรับคุณผู้หญิงนะที่ชอบเข้าห้างแล้วกังวลว่ายกเบรกออกแล้วรถจะไหลนะครับคันนี้เขาหน่วงเบรกให้3วินาทีนะไม่ต้องกังวลเลยนะครับคันนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยนะครับเป็นรถเล็กที่สมรรถนะหรือฟังก์ชันการใช้งานนั้นค่อนข้างคุ้มค่าเลยทีเดียวนะครับถัดมานะครับเครื่องยนต์คันนี้นะเป็นเครื่องยนต์ 1.2 นะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน4สูบนะครับขนาด16 วาล์วนะครับ แล้วก็กำลังสูงสุดได้อยู่ที่ 92 แรงม้าเลยทีเดียวนะครับ ความประหยัดน้ำมันนะอยู่ที่ 23 กิโลเมตรต่อลิตรครับ คันนี้ถือว่าตอบโจทย์กับการใช้งานต่างจังหวัดนะหรือใช้งานในเมืองอันนี้ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ถัดมาไปดูในส่วนของฝากระโปรงด้านหน้าครับน็อตยึดฝากระโปรงด้านหน้านั้น ไม่ได้มีการแกะขยับเลยนะครับ อันนี้ใช้งานได้ปกติเดิมสนิทเลยนะครับ ซีลชายฝากระโปรงด้านหน้านั้นไม่มีร่องรอยการ ทำสีนะครับ ไม่มีการตัดต่อตัวถังเลยนะครับ อันนี้เดิมสนิทเลยนะครับ รูระบายน้ำด้านหน้าครับ รูกลมคมกริบทุกจุดนะ แผ่นเพจแผ่นซีลต่างๆนะครับ ใช้งานเดิมๆได้แบบนี้เลยนะครับ ไม่ต้องกังวลนะซื้อไป รถของเรานะครับ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักแน่นอนนะครับ ซื้อรถกับเพชรยนต์ผมรับประกันได้เลยว่ารถไม่มีการตัดต่อตัวถังหรือว่าทำโครงสร้างเลยนะครับ ทั้งสิ้นนะ เบ้าโช้คหัวโช้คครับทุกสิ่งอย่างอยู่เดิมๆสนิทแบบนี้เลยนะครับ คานประตูด้านหน้าคานฝากระโปรงด้านหน้าแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีการทำสีนะ อันนี้เดิมๆสนิทเลยนะครับ ไม่มีการชนหนักจากทางด้านหน้าด้วยนะครับ อันนี้ถือว่าได้รถเดิมๆสนิทแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับสวยๆแบบนี้เลยนะ เห็นไหมครับ ร่องรอยการเยิ้มของน้ำมันนะครับ การเยิ้มของเครื่องนั้นไม่มีเลยนะครับ ได้เดิมๆสนิทจากทางโรงงานและเจ้าของมือเดียวแบบนี้เลยนะครับ ใครสนใจนะทักหาผมได้เลยตามช่องทางด้านหน้า YouTube ได้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะ ใครอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมาเซ็นไฟแนนซ์นะ ผมมีไฟแนนซ์ส่งไปเซ็นให้เลยที่ต่างจังหวัดนะครับ แล้วก็ตรงนี้ถ้าอนุมัติเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมมีรถสไลด์จะส่งให้ถึงที่เลยนะครับ ซื้อรถกับเพชรยนต์ผมรับประกันให้ 30 วันนะครับ แล้วก็มีรถสไลด์ฉุกเฉินแถมให้อีก 1 ปีนะครับ กรณีรถท่านไปเสียที่ไหน ผมมีรถจะส่งไปรับถึงที่เลยนะครับ อย่าลืมนะ คิดถึงรถดีคิดถึงเพชรยนต์นะครับสำหรับคลิปนี้นะ พี่โชกุนก็ต้องไปแล้วนะครับ ก่อนจากกันไป พี่โชกุนรบกวนนิดนึงครับ กดเม้นต์กดไลค์กดแชร์นะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่โชกุนด้วยนะครับ และกดติดตามช่องนี้เอาไว้กันด้วยนะครับ เผื่อว่า ช่วงหน้านะครับ หรือว่า ถัดไปนะครับ ในคลิปถัดไปนั้นพี่โชกุนมีอะไรมาแนะนำนั้น เดี๋ยวก็จะแจ้งทางด้านช่องทางนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะ พี่โชกุนก็ต้องไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ